มีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับว่าจะต้องยื่นภาษีนะครับของกรมสรรพากรหรือไม่นะครับล่าสุดนะครับดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าจะไม่มีการยื่นภาษีไปที่กรมสรรพากรนะครับเรื่องนี้นะครับท่านออกมาเปิดเผยนะครับจากกรณีที่มีร้านค้านะครับสอบถามกันเข้าไปเยอะนะครับว่าจะโดนภาษีย้อนหลังหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับต้องขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงเลยนะครับเพราะว่าสำหรับใครที่เข้าร่วมโครงการในช่วงนี้นะครับร้านค้านะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านจะได้จำหน่ายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของการเสียภาษีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเอกนิตินะครับได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการยื่นข้อมูลนะครับอันเป็นส่วนตัวของร้านค้าเนี้ยไปที่สรรพากรแน่นอนนะครับโดยปรึกษาทางด้านธนาคารกรุงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการที่ท่านจะเสียภาษีนะครับก็คือรายได้ของท่านเกินเกณฑ์นะครับที่กำหนดที่จะต้องยื่นภาษีอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยท่านยืนยันแน่นหนักแน่นหนาเลยนะครับว่าไม่มีการนำรายชื่อนะครับหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับไปยื่นกับสรรพากรแน่นอนนะครับยังไงก็เชิญชวนนะครับสำหรับร้านค้าที่ต้องการจะเข้าร่วมนะครับเพราะว่าถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าโครงการนี้มีระยะเวลาอยู่ที่2เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่29นะครับเริ่มใช้จ่ายจนไปถึงวันที่31ธันวาคม2568เลยนะครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมนะครับให้ท่านนะครับไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มการเข้าร่วมโครงการนะครับคนละครึ่งพลัสจากเว็บไซต์ของ www. คนละครึ่งพลัสมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนนะครับเซ็นชื่อรับรองให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านถ่ายรูปที่ด้านหน้าร้านและก็ด้านในร้านนะครับเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับแล้วก็ไปยื่นทำเรื่องที่ธนาคารกรุงไทยให้ท่านดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันถุงเงินมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นท่านก็ไปยื่นได้เลยนะครับสามารถยื่นเรื่องได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่19ธันวาคม2568นะครับเดี๋ยวหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมทราบอีกนะครับสวัสดีครับ
ค้าอย่าไปกลัวเลยครับภาษีเพราะว่า จริงๆเนี่ยต้องออกภาษีเป็นหน้าที่เนาะแต่ว่าในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยในเนี้ยประชาชนกังวลแต่ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ย เราอยากจะดูแลในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ได้มีข้อตกลงกับธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งดูแลเราจะไม่เปิดเผยข้อมูลให้ใครใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรกรมใดๆหน่วยราชการใดๆจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ประชาชนร้านค้ามั่นใจได้ ก็อยากให้พวกเรานะครับสบายใจแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยที่สำคัญคืออยากให้ยอดขายมากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นรายได้มากขึ้นแล้วก็ถ้ารายได้มากขึ้นเมื่อรายได้เกินเกณฑ์เนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของคนไทยเนาะเพราะว่าจริงๆเงินที่มา